โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมอยู่กับผมนะครับผมก็วันนี้นะเราจะมาขายรหัส Free Fire กันนะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะผมก็เลื่อนขั้นมาทุกซีซั่นเลยนะครับผมแล้วก็มาดูคอลเลกชันครับผมก็จะมีประมาณนี้เนาะพื้นหลังนะครับผมนะ โอเคครับแล้วก็ เหลือเยอะมากครับแล้วก็ต่อไปรูปนะครับนะนี่นะครับผมจะเลื่อนเร็วหน่อยนะครับแล้วก็ นะครับ ต่อไปก็กล่องดวงใจนะครับนะนี่ก็ผมเติมหลายซีซั่นมากนะครับก็ วันนี้นะผมจะมาขายรหัสนะครับ เอาเอาแรกดีกว่านะวันนี้ผมมาเออเอาขายดีกว่าวันนี้ผมมาขายนะนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับกระเป๋า กระเป๋านะครับผมนะโอเคครับผมต่อไปก็ เลื่อนต่อเลยนะครับแล้วก็ ผมจะมากดชูชีพให้ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมนะโอ้โหกระเป๋าโคตรเยอะครับดูสิ ผมก็เลื่อนสุดแล้วแล้วก็กดร่มชูชีพครับผมร่มชูชีพเนาะนี่จะมีของ ดี แท็ก ด้วยนะครับนะ ดี แท็ก นะครับนะถ้าคลิปถ้าคลิปยาวก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ นะครับนะ โอเคครับก็มาดูที่ skin ปืนนะครับเมื่อกี้เอ่อผมตัดไปแม่เรียกครับเมื่อกี้นี่ก็จะ skin ปืนก็จะประมาณนี้ครับ นี่มีซองยาวด้วยนะครับซองยาวเป็นแบบใหม่เนาะนี่นะครับผมก็ ถือว่าหายากกันเลยทีเดียวนะครับก็จนกว่าจะสุ่มได้ก็ถือว่านานนะครับซองไฟครับผมนี่แล้วก็ซองกระโหลก เอ เค ครับ เอ เค สีม่วง เอ เค มังกรนะครับผม เอ เค อะไรหลายอย่างเลยแล้วก็ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี นี่เนาะ นะครับผมก็ผมไม่ได้ลงคลิปนานจริงๆนะผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมนี่สกาไททันครับนี่สกาไททันนะนะ คือรหัสนี้สุดจริงครับผมแลกนะครับหาแลกนะครับ อ่าเนาะ อ่านะครับผมนะ โอเคนี่ นี่เนาะ จะประมาณนี้เลยนะครับผม นะ นี่ฟ้ามาครับผม ก็คลิปนี้ใครที่อยากจะแลกหรือว่าอยากจะ ซื้อผมก็สามารถสนทักทักมาที่ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะนี่ เอ เอ็น เก้าสี่ คาตานะก็ก็มีครับผมคาตานะรหัสนี้เติมเยอะจริงครับบอกเลยคาตานะก็มีปืนใหม่เอ้ยไม่ใช่ปืนใหม่ ปืนอะไรไม่รู้ จี สิบห้า หรือเปล่านะครับนี่ไอวอลก็มีครับดูไอวอล นะครับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะแลกก็สนใจทักมาใต้คลิปเลยนะครับผมโคตรสุดรหัสนี้ดู ดูดูสปอร์ตก็มีครับผมฝากกดไลค์กันด้วยนะถ้าคลิปตัดก็แสดงว่า อ่า เอ่อไอ้นี่ครับก็คือความจำเต็มเนาะถ้าคลิปตัดเนาะนี่นะครับอู้รูเอ่อท่าท่าไม่ใช่รูปผู้ผิด นี่ครับผมโคตรสุด จริงๆเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมนะนี่ ตัวละครนะครับโคตรสุดโอ้โหดูดูเอาไม่พูดเยอะครับเจ็บคอขาดแค่สองตัวเออไม่เป็นไรหรอก โอเอล็อกเวลแปดครับผมนี่ก็จะเป็นตัวละครสัตว์นะครับกู้หูนั่นเอง <coughs> เนาะ อ่านะครับผมก็ฝากกดไลค์อีกรอบนึงด้วยนะครับผมก็ นะ โอเคนี่ครับ ชุดครับชุด ชุดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ นี่เนาะ เอ่อนี่แหละชุดอยู่ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย